Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกครั้งหนึ่ง
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้โห ไม่ร้องจบเนี่ย เอาเพลงตื่นแต่เช้าอาบน้ำสีฟัน
ตื่นแต่เช้าอาบน้ำสีฟัน
กิน
ตาหันฟังมือฟังกาย
โต
เร็วก็ไปดีหน้าผา
เป็นผู้ใหญ่
ตาสุขเอ่ย
ใจเราสุขเอ่ย อ่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครู
ใจดีทุกคน
เด็ก
ๆ ไม่ชุกชวน
พวกเรา
ชุกชวน
ชอบ
ไปโรงเรียน
ชอบไป
ไป ชอบไป ชอบไป
โรงเรียน
พวกเราหน้าปิด
ฮะ อ่ะ พ.ศ. 2504 พ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม